กลับทางเดิมค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
ครับทุกคนตอนนี้เราออกจากถ้ำสวรรค์แล้วนะครับ บอกเลยว่ามี อุปสรรคมากมายเยอะมากเลยครับทุกคนต่อไปเราก็จะไปถ้ำพระศรีอานะครับ ตรงไป 50 เมตรครับ เมื่อกี้ผมแอบไปส่องดูนะครับ มีลิงเฝ้าถ้ำอยู่หนึ่งตัวครับ
<laughs> มีหนึ่งเฝ้าถ้ำไปกันเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ
นี่ครับทุกคน
ครับผม บรรยากาศนะคะ บรรยากาศทางไปถ้ำ
บรรยากาศก็จะร่มรื่นดีนะครับ แล้วก็จะมีเสียงของจักรจั่น
สีอาน ใช่แล้วค่ะ
หรือไม่ก็ตั๊กแตน
ใช่แล้ว นี่นะคะ <coughs> ทางไปถ้ำพระศรีอานนะคะ นะคะทุกคน จุดพักเมื่อสักครู่นะคะ จุดพักเมื่อสักครู่จะอยู่ตรงหน้าถ้ำสวรรค์นะคะ ทางไปถ้ำพระศรีอานเนี่ยจะห่างจากถ้ำสวรรค์50 เมตรนะคะทุกคน ไม่ไกลมากนะคะ ทางก็จะเป็นทางลาดอย่างนี้นะคะทุกคน <coughs> ไม่ได้เป็นบันได นะคะบริเวณรอบๆนะคะทุกคน จะมีต้น ลีลาวดีต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มี ภูเขา นี่นะคะทุกคน <coughs> มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เย็นสบายค่ะทุกคน ทางขึ้นสะดวกนะคะ แต่อาจจะเป็นการเดินขึ้นเขานะคะทุกคน หลายขั้นนะคะ สูง สูงอยู่นะคะทุกคน ต้องเตรียมความพร้อม แต่ทางเดินยังสะดวกนะคะ ทางขึ้นมาถ้ำสวรรค์เนี่ยจะเป็นบันได แต่ว่า ถัดจาก ถ้ำสวรรค์มา ขึ้นถ้ำพระศรีอานเนี่ยจะเป็นการลาดอย่างนี้นะคะลาดปูน <coughs> โอ้ตรงนี้เย็นสบายค่ะทุกคน เย็นมากๆ เราขึ้นมาเราก็แบบ หยุดพักเป็นพักๆนะคะ เพราะว่า ด้วยอากาศมันร้อนเนาะแต่ว่า ต้นไม้แบบช่วยได้เยอะเลยค่ะทุกคน ขึ้นมาเนี่ยแบบก็คือลมเย็นสบาย ก็เลยทำให้แบบ พอได้สดชื่นนะคะ อันนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะคะทุกคน อยู่บนยอดเขา เขาย้อย
เนี่ยอยู่
อยู่บนยอด แล้ว <coughs> ตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นปากถ้ำ ลงไป ที่ถ้ำพระศรีอานนะคะทุกคน โอ้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นช่วงๆนะคะทุกคน